สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Runner นะครับ ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวเกาะเหล็กนะ ในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวกดให้ดูนี่ ก็จะมีพวกเอ่อเติมห้าสิบเนี่ยจะเป็นกล่องฟาร์มาแล้วก็กล่อง แอล เอส นะครับ ในส่วนของเอ่อเอาไว้ยิงนะ ประมาณนี้ แล้วก็ สามร้อย ห้าร้อย แล้วก็เซตพันเนี่ยก็จะไม่ได้ถึกมากนะครับ เป็นแนวเกาะเหล็กอะเนาะ มันก็จะเป็นเซตเปาะๆนะครับผม ตัวคอเนี่ยจะมีตัว สามร้อย ตัว ห้าร้อย นะครับ เติม ห้าร้อย บาทเนี่ยจะได้สั่งทำแล้วก็เซตสั่งทำด้วย แล้วก็จะได้ดาวด้วยนะครับเพื่อเติม ห้าร้อย เนี่ยคุ้มมากๆเลยนะ อุ้ยใครยิงปืนวะ แล้วก็ขออีกนิดนึงแล้วกันนะครับ เขาน่าจะยิงปืนกันอยู่ ในส่วนของเอ่อมีอีกอย่างหนึ่งเห็นปะกล่องกิจกรรมนะครับ ก็รับฟรีได้เลยนะครับฟาร์มาร์ทแล้วก็กล่องสุ่มสไนสองกล่องนะครับผมประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแชร์กลุ่มนะเออแล้วก็มีอัตราการเช่านะครับผมประมาณนี้เห็นปะเพราะเราเคยมาแล้วที่ผมบอกว่าเซิร์ฟเนี้ยเช่าปุ๊บเนี่ยเอ่อถูกมากตัวละครสิบบาทเห็นปะดาวสามสิบบาทเท่านั้นนะครับ ได้สามวันเลยนะเออประมาณนี้แล้วกันเฮ้ยมันจะยิงอะไรนักหนาเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันให้ดูนะครับไปโอเคปล่อยอันนี้เป็นโอ้โหนี่เป็นลูกทีมผมเองแหละไม่เป็นไรก็มาเปิดกล่องกันแล้วกันว่าเราจะได้เป็นอะไรกันบ้างนะครับสำหรับสไนนะเฮ้ยมีกล่องเติมเงินด้วยอยู่ร้อยกล่องเฮ้ยมันให้มาเยอะวะแอดมินโอเคโอเคเอ้ยขอเปิดกล่องก่อนเอ้ยขอเปิดกล่องก่อนหยุดยิงหยุดยิงโอ้โหอันนี้เป็นเซตก็แบบไม่ได้ถึกนะครับเห็นปะเซตห้าห้าอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถึกกว่าเกาะเหล็กนิดนึงเองนะครับ ก็ไม่ต่างกันมากนะครับเฮ้ยมันจะยิงอะไรนักหนาเนี่ยเอ้ยมาสุ่มสไนกันเฮ้บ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 ไม่มีสไนสีเลยนะครับ ก็จะเป็นสไนพวกนี้แทนนะเออก็พวก เอ็ม หนึ่ง น่าจะดีสุดนะ เอ็ม หนึ่ง โมเซอร์อย่างเงี้ยโมเซอร์ยิงง่ายประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกล่องสุ่มสไนนะเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันนะครับ ว่าจะสนุกแค่ไหนไป
One hour later.
มานะครับ เรามากับไอไปและก็
มันอยู่ข้างบนนะ
ไอเต้ยแต่ไอเต้ยหายไปแล้วใต้
หือ
อยู่ข้างบนนะอยู่ข้างบนนะ
ตึกนี่ไอเต้ยมาแล้วใต้ตึกมีตัวหนึ่งนะ
ตายหนึ่งพี่
สวยมันน่าจะบวชแล้วปะเดี๋ยวใต้ตึกใต้ตึกใต้ตึกคืออะไร
คือมันดิพี่อาร์ตอย่าไปเรื่องล่าง
พี่จะเอาอีกตัวหนึ่งไอ้ที่นี่มัน
ตรง
มันล่อตาล่อใจพี่
บันไดเหล็กมีตัวหนึ่ง
ตายเองอ่ะหัวสั้นอ่ะ
ไอไปบันไดเหล็กขึ้นไปแล้ว
บันไดเหล็กหลายตัวอยู่
ตัวเดียวไม่เหรอขออนุญาตนี้โอ้โคตรกาก
โอ้โห มันโปรหรือเปล่าวะ
นิ่มไปน้อง
เอา
อันนี้นี่ข้อ
อ้าวจะเล่นแล้ว
เฮ้ย
อ้างหรือเปล่า
ไปเกิดใกล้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 ไอ้เหี้ยนั่นใครอ่ะ
มาครับ เฮ้ยเจอคนหนึ่งละเจอเจอกูเลย
โอ้ไอ้จุ๊บจุ๊บไอ้จุ๊บจุ๊บอยู่นี่พี่
อ่ะสองตัวสองตัวข้างในอ่ะข้างในห้องดักไฟอ่ะ
ไหน ช่วยเต้ยไอ้ช่วยช่วยไปก่อนช่วยไปก่อน
พี่อาร์ตขึ้นมาเลยพี่อาร์ตพี่อาร์ตขึ้นมาแล้วพี่อาร์ตขึ้นไปแล้วบันไดบันได
เต้ยเต้ยช่วยกูไปไปเอาหลัง
ตายหนึ่งพี่อาร์ตหลังหลังหลังผมพี่อาร์ต
สวย แตกสวย
หมด ข้างในข้างในข้างใน
ดักควายมีสามสองสองตัวสองตัวดักควายอ่ะ
อะไรอุ้ยสไนยิงกูสัตว์ดักควายสองตัวนะ
เออเออ
โดดโปป่ะโดดโปไปโอ้โหชี้โดดไม่ได้สัตว์
ตายหนึ่งโดดโปมาดิ
สวย เอาเรื่องอันนี้นะครับก่อเหล็กต้องมีลูกทีมนะไม่งั้นเราไม่ไหวนะครับไปไป
ตายหนึ่ง
ยัง
เอ้าอ๋อ
เฮ้ยเอามันค้างเอาเซิร์ฟค้างอีกแล้วโอ
เอาเซิร์ฟลีโอพอเลย
้ เซิร์ฟรี เป็นการเปิดคลิปโอ้โหเป็นการเปิดคลิปรอบที่
โอ้
เออ
กี่รอบวะห้ารอบแล้วนะครับเพราะเซิร์ฟค่อนข้างที่จะหลุดบ่อย
เออ
โอ้โห
มาก
เออ
แต่ก็ว่านั่นแหละครับอย่าไป
ใจเย็นใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ
ซีเรียสกับเซิร์ฟนะครับ
สปิริตนะกำคลิป
เน่าครับมันเน่า
สปิริตเราต้อง
มันเน่า
อยู่จนกว่าจะ จบคลิปนะครับ ขึ้นมาขึ้นมา
ไปก่อนได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นพี่
ขอร้องเลยเอา ขอร้องเลยอย่าค้างอีกนะ
เฮ้ย เออเออเออขึ้นแล้วขึ้นแล้วหลวง
วิอย่าเปิดปิดคลิปใหม่แล้ว เฮ้ยหลัง
พี่เต้ย
พ่อระวัง
เข้า
วิ่งดิพี่
หลวงพ่อ
ยิงได้ยิงได้
พี่เต้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
หลังเข้าหลังเข้า
ขอโทษหลวงพ่อ
เฮ้ยใครยิงกูไม่รู้
พี่อาร์ตอย่าตายนะ
แท็กโอ้โหเชี่ยเกือบตาย
ไม่ใช่ไรอ่ะ
เล่นอย่าแรงนะ
งงไอเด้ใส่เซตแปดไม่โกงนะครับ แค่ถึกหกสิบสามเอง
อ้าวหลวงพ่อไปไหนเนี่ย
อ๋อ
นะ ไปนะครับที่จริงคนเยอะมากเลยนะใช่ปะตอนแรกเท่าไหร่วะสามสิบสี่สิบ
ไหนกันวะ
มันไม่เล่นหรอกพี่อาร์ตตรงเนี้ย
งั้นเราไปตรงนู้นเลยไป ไปไป
ตายหนึ่ง
สวยตายหนึ่ง
ตายสอง
ตายอีกตายอีก <laughs> ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
อืม
มานะครับผมมากันสามคนสามหน่อ
ไปเจอเลยโผล่หน้าไปเจอ
ตายอีกนี่เจอล่อเจอล่อ
แต่หนึ่ง
ใครยิงกูวะ มาด้วย วิ่งอยู่ โอ้โห
แตก
ผมไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเพื่อนทำหมดเลย
เฮ้ยคิวบีไปคิวบีแซด
ฮะ คิว บี เฉย
คิว เอล บี
คิวบีแซดคิวบีแซด
คืออะไรน้อง
นะพี่ โอ้โหนี่ก็ตายดิ
กูตายดิกูรอนี่ไง
แตกหนึ่ง
ชิวๆนี่กูไม่ได้ยิงนี่หว่า
ก็ไปยิง
หมดทุกดอก
ข้างล่างโดนละโดนละโดนของจริง
วิ่งอยู่ ไหน มาหาพี่มาพี่ เอฟ เจ็ด ป่ะ
กูจะตาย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 
ไหนวะ
เอาพี่
ไปไม่มั่วนิ่มจัด
โอ้โหพี่ไม่ลงไม่ไม่เล่น
มันสวน
แตก
PVP กันเหรอ
โอ้กูเตะ
มันหลุดบ่อยครับ
อะไร
แม่งยิงกูจากข้างบนตึก
มันหลุดบ่อยครับ
ตายหนึ่ง
ช่วยด้วย
ชั้นไหนชั้นไหน
ชั้นหนึ่ง
ไอ้หลวงพ่อใจเย็น
นี่ไงกูยิงหัวแล้ว มาดิ เฮ้ย
เฮ้ยหลวงพ่อ
มาดิ
ยิงมันสวย
หลวงพ่อไม่มาคนเดียวครับ
พี่อาร์ตคิวบีแซดมันยิงเราฟรีเลยพี่อาร์ตเราต้องเอานะ
อ่าขึ้นเลยขึ้นด่วนเลยขึ้นด่วนเลยอย่างเงี้ย
ขึ้นด่วนก็เสียเงินนะ
ไหนคิวพิซซ่ามึงยิง
เอ้านั่นทางด่วน
มันยิงอยู่ไหนวะคิวพิซซ่าอะ
แตกเอ้าไปอย่างโง่เลยเอ้า
โอ้โห ฮะ
<laughs> บอกครับไอ้เต้ยดิเต้ย
เล่นตะไนเลยขอเล่นตะไนเลย
เฮ้ยทำไม
ย่าผมเล่นตะไนตึกเล็กนะ
อ่ะดิ
เอ้ย
นะครับมีคนยิงฟรีให้นะ
พี่เต้ยพี่เต้ยพี่เต้ยเป็นตะไนตึกเล็กดีกว่าพี่อาร์ตไอพี่เต้ย
เอ้า
ผมมากระเตะ
มันหายไปไหนวะ
เฮ้ยยังไง พี่เต้ยเล่นเหรอ
แตกหนึ่งสวย
พี่เต้ยเล่นเหรอ
โอ้โหเหนียนมากเลย
เออ
อยู่ไหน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 เอามันเอามัน
กูไม่เล่นแล้วกูไม่เล่น
เอาแตกหนึ่งชิวๆนี่นะครับก่อเหล็กไม่จำเป็นต้องวัดสุดนะครับผม
ไปพี่เต้ยพี่เต้ยคุณมามามานี่มานี่ตึกนี้
เราก็
จากนั้นเล่นอะไรเอบิวเหรอ
มาจำแจมอย่างนี้ได้นะครับ
ใช่ใช่เอดับเบิล ผมปิโลนะพี่ไม่มาใช่ปะ
มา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 
เดี๋ยวปิโลปิโลให้ด้วยปิโลให้ด้วยปิโลให้ด้วย ผมมีถังทำกิ้งอยู่
โอ้โหยิงตียังตายเฮ้ยกูโดนกูโดน
ไหนอะ
นั่นแหละยิงมาดิ
เป้งนัดหนึ่งแล้ว
สวยยิงต่อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปยิงไม่ดู
หิวนะกูยิ่งหิวอยู่ด้วย
โดนโดนนัดหนึ่ง
ต่อยิงต่อ
ใช่เปล่า
เออโดนยิงตัวไม่ตายไอพี่เต้ยพี่เต้ยข้างๆพี่เต้ยตายหนึ่ง
ยิงตียิงอีกยิงอีก สวย ไอ้พานมา ยิง cover มี
เต้ยมันเอากูแล้วพี่
cover มี
ตายตายตายตรงนั้นตาย
สวยไอ้พานมาเจอกู ตายไอ้อีกตัวหนึ่งยิง
ตาย
ตัวหนึ่งอยู่ระยะไกล ค่อนข้างที่จะเจ็บ ขอวิ่งเลยนะครับจังหวะนี้ ไม่ต้องเน้น PVP นะครับ เน้นนี้เลยโอ้โหสวย
ตาย หัวเป็นหัวงงเลยอ่ะ
ครับ
คืออะไรอ่ะ
ผม ผมอยากลง PVP นะแต่เดี๋ยวมันหลุด
เฮ้ยยิงไม่เคยยิงตัวตายเลยนะเคยยิงแต่หัวตายเนี่ย
เฮ้ย
เอาดี
เอาดี
งี้ลง PVP ไหม
รออะไรอ่ะหัวทุกคิวเลยฮะไม่ทันได้เล่นอ่ะกูตายนะพี่
งั้นก็มีตัวแทนแล้วดิไม่ต้องทำคลิปแล้วดิ
<laughs> ขึ้นมาแล้ว เอา
เออใจเย็นพี่โอ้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 
ไปไปเด็กตะบานกลางสองตัวตะบานกลางสองตัว
โอ้หลุด
ยิงดิ เฮ้ยพาขึ้นมาพาขึ้นมา
พี่บังไหมอะบังตะโขบไหมอะ
กูหลุดกูหลุดกู
พระพระเอ้า
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
พระไม่เอามึง
กูหลุด
ตะบานกลางตายหนึ่งพี่อาร์ต
พระพระพระไอ้เชี่ยล้นไอ้เชี่ยล้น
โอเคโอเค
ไอ้เชี่ยล้นเฮ้ย
โอ้ เฮ้ย
ใครไหนเหี้ย
ตายหนึ่ง
เอ้า
พี่อาร์ตตะบานกลางดันมาแล้วพี่อาร์ต
เห็นแล้วเห็นแล้วเอง cover พี่เลย พี่ดันเฮ้ยไม่ดันแล้วไอ้
เอ้าใครตั้งโล่วะพี่อาร์ต
<laughs> ไอ้เต้ยหายเลย
เฮ้ยกูตายกูตาย
ไอ้เต้ย PVP ปะ PVP อ๋อจังหวะนี้เพื่อน
พีพีเลย
PVP มีคนปะ
สิบคน
อุ้ย
มากูเอา เอ ดับเบิล ยูลงนะ
เฮ้ย ไปเลยพวกกูยังไม่ออกโซนเลย ไปยิงให้โดนดิ แตกไอ้เหี้ย
ตาย
เฮ้ยพาขึ้นมา แตกอุ้ยสไน
ตาย ทนายอยู่ไหนอะ
สไนอยู่ตึกเล็กมั้ง
อ๋ออยู่ข้างล่างอยู่ชั้นแรกชั้นแรกพี่อาร์ต
ไปไปนายยังมี
ด้านหลังหลังโดนละโดน
พี่ช่วยได้พี่ช่วยได้ไปนึง ช่วยได้ช่วยได้ ทำมาทำมาเดี๋ยวตายห่า
ตัวหนึ่ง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 
แตก
กูเลือดศูนย์เลือดศูนย์เลือดศูนย์ เลือดศูนย์
เหมือนมีคนกำลังจะขึ้นมา
แต่ตอนนายอยู่นั่นตอนนายอยู่ตึกเล็กตอนนายอยู่ตึกเล็ก
แตกไปเอาสไนเลย
ตอนนายอยู่ตึกเล็ก
วิ่งด่วนเลย
ไอ้พาขึ้นไอ้พาขึ้นอาร์ต
พี่อาร์ต
ไปอีกแล้วเหรอ
พี่อาร์ต
เออ
ไปถอยมาดิ เอ้ยเจอเต้ยเหรอไม่ใช่ดิ
เออกูกูเอา เอ ดับเบิลยู มานะ
เอา
เอามึงอยู่ไหนอะ
เอาอยู่นี่ฝั่งนี้
มานี่แล้ว
มึงรอยิงฟรีได้มึงรอยิงฟรีไปเอาสไนละ
มันมันดันมาหาผมพี่อาร์ตมันดันมาหาผม
เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้เต้ยยิงได้ปะ
เราเรายิงอยู่ โปรเทครอมัน
ตาย
ไหวหน้ามึงเต้ยตัวหนึ่ง ไอ้สไนไปไหนวะไอ้ไปไปโซโล่ดิ
ตึกเล็กอยู่ตึกเล็กไอพี่อาร์ตพี่เต้ยโดน
ตึกเล็กอะเฮ้ยเต้ยโดนเต้ยโดน
กูโดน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 
มีอยู่เพื่อน
เอ้ยอย่ามาลุมดิ
ตาย
แตก
<laughs> เฮ้ยจะได้ยิงกูฮึบจะยิง
โอ้กูเตะ
เอา โอ
แม่ง้เล็งกูอย่างนานนะ
ย
ไหนวะตอนไหนอยู่ไหนอะ
มันอยู่มันอยู่หน้าประตูตึกเล็กอ่ะไอไอดาดฟ้าตึกเล็กอ่ะหน้าประตู
เก็บก่อนเลย ไหนวะ ไอ้แม็กมึงไปไหนอะเต้ย
ตาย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 
สวยวิ่งหาแม็กเต้ยไม่เจอเลย
อุ้ยหัวเป็นหัวเป็นหัวเป็นหัวอย่างเดียวเลยพี่อาร์ต
เอาดี
หลวงพ่อขึ้นไป
เอองงคือกันเนี่ย
หลวงพ่อมาอีกแล้ว
หลวงพ่อขึ้นไปดิ
โอ้ยแล้วก็วิ่งไม่ได้
<laughs>
เหี้ยต้องออกนอกโซนก่อนถึงจะวิ่งได้เหี้ย
ที่จริง พี วี พี มันมีอีกประมาณยี่สิบสิบกว่าคนนะครับแต่ว่าเอ่อผมไม่ได้ลงให้ดูนะ
หลวงพ่อมาผมหลวงพ่อมาผม หลวงพ่อ หลวงพ่อหลวงพ่อ โอ้ยตะไนกูแตกโอ้พี่อาร์ต้
โอ อะไรวะ
สองก็บอกเลยโอ้มันเอาไปแล้วอ่ะเล่น
โคตรกาก
วี เอส เลยเจอกู
โอ้โห
มึงแตกอยู่ที่ไหน
พี่เต้ข้างบนพี่เต้แล้วนั่นไงสวยสวยสวยเอ็กบิวแตกเหลือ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 พระเหลือพระ
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง โอ้มันเก็บลงแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้พระเก็บตอนไหนแล้วโดดแล้วไอ้พระไอ้พระโดดแล้วโอ้โห
โอ้นัดเดียวไม่ตาย
ใครยิงอ่ะตาบอดหรือเปล่า
เอา โอ้โห
หลวงพ่อมันคิดผิดแล้ว
เหลือสิบ
นี่ไม่ได้สไนเลยสองกระบอก
เนาะ
ไปเดี๋ยวเราไปลงพี
ไปพี่
วี พีไหมลง พี วี พี ไหม
พี่ไป
เฮ้ยมันมีอีกมีอีกมีอีก
ไปดิไปดิ เอ้าไอ้เหี้ย
ลงก่อนเลยลง พี วี พี ก่อนเลย เดี๋ยวกูจัดให้
ยายบอกวีเอส
โกย
มานะ
พี วี พี ดิเล่น พี วี พี ดิ
มาดิ โอ้โห
โกย เอ็มหนึ่งไปนะ พี วี พี อ่ะ
อุ้ยไหวกับมือแล้วนะไอ้จัด มีทั้งกลทั้งสไนนะครับนี่แตกไปเดี๋ยวผมไป พี วี พี ก่อนนะครับมันจะได้นัวๆนะไป
พี่เต้ย
พี วี พี นะมันก็
อยู่ไหน
จะนัวๆแบบนี้เลย
บ้านสองชั้นไหมพี่เต้ยบ้านสองชั้นไหม
ไม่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 ไปอยู่เล่นข้างนอกเล่นข้างนอกดีกว่า
พี่เต้ยพี่เต้ยเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้เล่นเล่นริมสุดเลยเล่นริมสุดเลยเนี่ย
ซอยคอยซอยคอยซอยคอย
พี่เห็นในบน พี่เห็นในบนบ้านนั้นปะบ้านนั้นน่ะ
ผ่านละ
ตำรวจอ่ะไอ้ market อ่ะ กูนอนเลยกูนอนยิงเลยเวเรสอ่ะ
ซอยคอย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 
แตกแตกตะไนแตกตะไน market แตก
สวย ซอยคอยซอยคอยเฮ้ยซอยคอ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 ย
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง market แตกหนึ่ง
ซอยคอย
แตกหนึ่งพี่อาร์ต
สวยเหี้ยเกือบตายสัตว์
เจ็บสวยตะไนข้างบนแตกสองพี่อาร์ตตะไนข้างบนแตกสอง
แตก เกือบตาย แตกหนึ่งโอ้
พี่อาร์ตบน market หมดแล้วบน market หมดแล้วตะไนแตกขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
เออ เหี้ยมันมาเต็มเลย
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยเร็วๆขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
cover มี cover มี cover มี
ไอพี่พี่อาร์พี่เต้ยข้างๆมาพี่เต้ยตะไน
แตกหนึ่ง
พี่เต้ยตะไนข้างๆมา
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยไม่ได้พี่อาร์ตผมโดน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โดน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 ไปนัดหนึ่งพี่อาร์ต
แตกหนึ่งโอ้หลังกูอีกโอ้
โอ้เยอะมากไอ้เหี้ย
หลังกูมาก็ไม่บอกคืออะไรเฮ้ยดันมาดิไอติ๋ม
หลังมา ตรงกูก็โดนพี่
โอ้โห เซตที่ว่ารุ่นใหญ่กูแตกไปแล้ว ไม่เป็นไรเราเล่นฟาร์มัสเอานะครับ
โอ้กูวิ่งเลยเอาพี่เต้ยมาพี่เต้ยดันแม่งเลยไป อุ้ยอุ้ยโอ้โหดันไหมล่ะ
ทำไมแตกอ่ะ
พี่เต้ยมันดันมาข้างกูพี่ไม่เห็นเหรอ
เวียดแตก
เป้งโอ้โหพี่เต้ยเป้ง
เฮ้ยเวียดเวียดไอ้เหี้ยเสียงเวียดกูได้ยินเลย
เต้ยเร็ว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 พี่เต้ย
ไม่ไหวแล้วขอเล่นนักเลย
ได้มีคนมั้ยน่ะ
ไอ้เต้ยไม่บอกวะไม่พูดวะ มาครับไม่เป็นไรเซตลำทุนเราแตกแล้ว
แตกหนึ่ง
เวียดไปไหนวะ
แตกหนึ่งได้เวทคืน
สวย
ได้ได้ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้น
มาดิสัตว์เซตกู กูได้ขึ้นไป
ไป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 ขึ้นมาขึ้นมา
เซตผมได้ขึ้นนะครับจังหวะนี้
ไปมาไกล
ไอพี่เต้ยดันดันดันพี่พี่เต้ยโอ้ยเอ้ยต้องต้องดันหนีว่ะ
มันต้องอ้อมอ่ะ ไปตรงๆไม่ได้เหรอแตกยังไงก็แตก
มานะผม ได้เซตทำทุนคืนละ
เนี่ยมันตามหลังมาพี่เต้ย
เฮ้ย นี่มันสไน
รู้แล้ว
สไนที่เรารักนะครับ
พี่อาตามไปไปไม่ได้โอ้ดูหลังพี่เต้ยพี่เต้ยดูหลัง
ครับ
เฮีย
ก็มาเด
พี่เต้ยกดโดนละ
เฮ้ยเวียดยิงกูเหรอ
พี่เต้ยกดตาย พี่เต้ยกดตาย ยิงไปก่อนยิงไปก่อน
ใครยิงกูวะ
ตายหนึ่งพี่เต้ย
ไปได้
กูเจอละ มาดิซันมึงอยู่เฉย นี่ไงสไนแตก เวียดแตกเวียดแตก
ตาย
เวียดโพสแตกเวียดโพสแตก
เต้ยเอาพี่เต้ยเอาพี่เต้ยเอาพี่เต้ยเอา
แตกหนึ่งแตกหนึ่งเวียดแตกสอง
ตัวหนึ่งพี่เต้ย โอ้พี่เต้ยไกลๆไอ้ผามาไอ้ผามาไอ้ผามา
แตก
แตกหนึ่ง
สวยสวยยิงยิงไอ้ผายิงไอ้ผาเอาอยู่เอาอยู่
สัตว์ รุ่นใหญ่กูอะรุ่นใหญ่สัตว์กูอะ เฮ้ยยิงมาสองชั้นได้ที
ยิงไม่ได้พี่ไอ้ผาโดนตัวตัวตัวเก็บเบียร์เก็บเบียร์ไป
แตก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 
มาอีกหนึ่งพี่เต้ย
มาดิมันจะสู้กูจริงเหรอ
โอ้ยเหี้ยจุดเกิดด้วย
มาดิสัตว์
พี่เต้ยระวัง ตายหนึ่งพี่เต้ยตายสอง
แตกหนึ่ง
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
สวยไปมา
เบียร์อ่ะ
เวทอยู่นี่เวทอยู่นี่
เก็บแม็กไปแล้วใช่ปะ
พามา เออไม่ยังยังยังไม่ได้เก็บแม็กกด เอฟ สิบซื้อเอาไปก่อน
หนีไปไกลทำไมอ่ะ
ไอ้พาตามตูดมา
ใช่เหรอ กลับมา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 
แตกหนึ่งโอ้โหไม่ไหว
พี่เต้ยพี่เต้ยพี่เต้ยโอ้
โดนเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยเฮ้ยสวยโอ้กว่าจะยิงให้กูนะขอบคุณมาก
แตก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 
พี่เต้ยมาเต็มเลยกูว่ากูต้องทิ้งสไนแล้วว่ะพี่
มานะครับจังหวะนี้เราต้องไปต่อนะเฮ้ยเฮ้ยมันจะมาเก็บของกูยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ไปนัวพี่อาร์ต กูไปนัวพี่อาร์ต
อย่าเพิ่งยิงให้กูก่อน
ไปนัวพี่อาร์ต
มันจะเก็บของกู
พี่อาร์ตผมเกิดอย่างไกลอ่ะ
มันจะเก็บของกูไอเตอร์ยิงดิ
พี่เต้ยยิงไม่ได้พี่เต้ยอยู่สุดแมป
โอ้ไอเตอร์ยิงได้ถึงเหมือนที่มึงยิงอ่ะเหมือนที่มึงยิงอ่ะ
ก็โดนไล่อยู่พี่
นั่นแหละยิงไปเพื่อน
โอ้กูแตกสไนหมด้เลย
โอ มันเอาของไปแล้วเอาของไปแล้ว
<laughs> สไนสองกระบอกมันนอนดิสนอนดิเลยนอนดิเลย
อยู่ไหนวะ
นอนดิสหลังต้นไม้ไปเลย
เอ้าไปไหนวะ
มันหายากมากเหรอไออาร์ตสไนอ่ะ
ไม่ใช่สไนไอเซตกูถึกกว่าชาวบ้านเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงสไนหายากไหม
แตงหนึ่ง หายไม่ค่อยยากเพราะมันแจก เจอแล้วโอ้แล้วไอ้เชี่ยนั่นหายไปไหนดิหนึ่งวิเหรอ มาดิ โอ้โหกูโดนไอ้เหี้ย เซิร์ฟแหลกไม่เซิร์ฟยังแหลกอะแตก
เอาคืออะไร
เฮ้ยทำไมกูไม่เห็นลูกทีมเลยวะดันมาที
มาแล้วเนี่ยลูกทีมวิ่งอยู่แล้วลูกทีมรันทดจัดเลยเนี่ย
ลูกทีมดินด้วยลูกทีมดันหน่อยเว้ย
วิ่งมาแล้วเนี่ยพี่อยู่หลังมาร์เก็ตเนี่ย
นี่ลูกทีมกูดีมาก อ๋อแหลกแหลก
พี่เต้ยอะพากูไปนัวนู่นน่ะ
แตงหนึ่งแตงหนึ่งแตง
มามามาเออกูมีลูกทีมแล้วเว้ยมันมันรวบสไนหลังโพสเนี่ย เอาเว้ย มีลูกทีมกับเขาแล้วนะครับตอนนี้ หน้าผมหน้าผมครับคุณลูกทีม
คุณอาตุนะจะไปเล่นโล่งๆทำไมไม่เข้าข้างในอ่ะ
นี่กำลังเข้า สวย
ตายหนึ่ง
ข้างในมี snipe ข้างในมี snipe
อย่าเพิ่งดีครับคุณอาตุนะรีบไปไหนเนี่ย
วิ่งด่วนวิ่งด่วนมันจะไปดิส
หลังเข้าคุณอาตุนะหลังเข้า
ไม่กูไม่สนแล้วกูจะไปเอา snipe snipe ไปไหน
แตงเวียดเวียดแตกเวียดแตกกูแตกเวียด
คุณอาตุนะหลังเข้าผมโดนแล้วคุณอาตุนะ
สวยสวยแตกหนึ่ง
คุณอาตุนะผมโดนหลัง
แตกสองอุ้ยเซตกูเซตกู เซตกูได้คืน
แตกหนึ่ง
อะไร
เฮ้ยช่วยด้วย แตกหนึ่งมาดิสัตว์
คุณอาตุนะตะไนตะไนเพียบเลยคุณอาตุนะ
อยู่ไหนอะเฮ้ย ระวังข้างหลัง ข้างหลังมา
ไปไปคุมหน่อยคุมหน่อยคุมหน่อยเดี๋ยวผมเล่นเองเดี๋ยวผมเล่นเองตะไนอ่ะ
แตกหนึ่ง
สวยแตกหนึ่ง
ได้เซตสี่ห้าเล่นได้เซตจุดสี่ห้าเล่น
สวยสวยกูมากูดันเลย มาดิสัตว์เอา
เอาผมกูตายตะไนระเบิดสามกระบอก
ฮะ
โอ้กู
สามกระบอก
เอา
เตะนะมันตั้งบวกไม่ได้
แล้วพี่หลังพี่ โอ้ยเต็มเลยพี่
วีเอสสองกระบอกเฮียเต็มเลยที่กูแตกอ่ะ
โอ้ยตะไนเพียบตะไนเพียบโอ้พี่อาร์สวยพี่อาร์หลังโอ
แตกหนึ่ง มาดิ โอ้โห้ ยล่าหลังมาหมดสัตว์เอ้ย
ไปดิไปดิกูได้อยู่กูได้อยู่เกิดใกล้เกิดใกล้เกิดใกล้
กูพยายามก้มเก็บ snipe กูเจอแต่ฟาร์มาสไอ้เหี้ย
<chuckles>
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้ยูวีเอสหนึ่งกระบอกเอ็มหนึ่งหนึ่งกระบอก
เซตกูเซตกูไปเอาคืนไหม เซตค่อนข้างที่จะถึกนะครับเซตนั้น ไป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 เราห้ามย่อท้อ
ไอ้ยี่นี่ได้เซ็ตตัวเลยโอ้โหไม่ตายได้เซ็ตมันได้เซ็ตพี่ไอ้ตัวผู้หญิง
วิ่งอยู่วิ่งอยู่เต้ยรอกูเต้ยหลังเข้าเต้ยหลังเข้าเต้ยหลังเข้า เรียบร้อย
โอ้ยเยอะจังวะ
เฮ้ย snipe เอาสวยยี่นี่ยิงแตก มาดิ มาดิโอ้โห
สวยพี่อาร์ตเซ็ตไปไหนแล้วไม่รู้
โอ้ snipe ยิงกูก่อนเนี่ยกูตั้งโล่ไม่ติดอีก
อะไรยิงจากไหนอ่ะโอ้บนหลังคามาร์เก็ต
เฮ้ยพี่ไอ้พี่เต้ยพี่เต้ยเซ็ตแล้วไม่รู้เกิดพี่เต้ยฝั่งทำ
ขออีกสักรอบหนึ่งนะครับ ฮะ
เนี่ยเนี่ยพี่เต้ยตรงเราเนี่ยเห็นปะ
เออจริงจริงจริงวีเอสฝั่งทำ
โอ้มันดิดแล้วโอ้มันดิดทีหนึ่งวิ
โอ้เอ้ยเราไปด้วยกันดิไปด้วยกัน รอกูด้วยรอกูด้วย
เอเห็นบนหลังคามาร์เก็ตปะ
เอ้ากูไม่ได้เอาเซตมา
โอ้
เก็บดิ
โห ผมใจเอาข้างในก่อน
มาครับ
หลังคามาร์เก็ตไอ้ไปเราดูสไนดิ
มาเก็ตเดี๋ยวเพิ่ง
ไปด้วยไปด้วยรอกูด้วย
ยืน
รอกูด้วยรอกูด้วย
แต่หนึ่งไป
ข้างหนึ่งข้างใน
สวย มันเหลืออีกตัวนึงตัวนั้นได้เซต
แต่หนึ่งไป
สวย
ข้างในอยู่กับพื้นปะ
เจอปะ
พี่เต้ยในห้องนี้พี่เต้ยพี่เต้ยห้องหน้ากูพี่เต้ยห้องหน้ากูนี่
แตกหนึ่ง
โอ้มันดิดมันเก็บตอนในดิดไปแล้ว
ใช่หรอโอ
เออมันดิดตรง้นี้เลย หลังเข้า
โอ้
ไป
สวย มา
ไม่หนึ่ง
ไป
สวย
แตก
คอเวอร์คอเวอร์ อยู่ไหนหมดวะ มันไปตรงไหนอะ หายแล้วคนก็เยอะนะ
ไม่ตัวหนึ่ง
มาตามล่าหาเด็กติดยาครับพี่
หลังมาร์เก็ตไม่หนึ่ง
อุ้ย
ดันพ้นเลยพี่ดันดันมาเก็ตเลยดันมาเก็ตเลย
แตกหนึ่ง
แตกหนึ่ง
ดันมาเก็ตเลยดันมาเก็ตเลยเราอ่ะไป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 
สวย ไม่ไม่หลังพ้นมีคน มาดิกูหัวทุกดอกหัวทุกดอกแล้วบอกเพื่อนรักหัวทุกดอกแล้วบอกเพื่อนรักวัดสุด
หนึ่ง
มานะครับฟาร์มาสผมไม่มีมาโคงมาโคนะครับผมเฮ้ยใครอยากตายอ่ะ
โอ้เต็มเลย
เวท
ข้างในเต็มเลย <chuckles> ปุ๊บ
แตกหนึ่ง
ติดหรอวะสวยเต้ย
เหี้ยห้าตัวเก็บห้า
เอาดี
พี่
เออ
แตกหนึ่งเต้ย
เต้ยหลังนั่นไงมัวแต่แอค
เต้ยยิงเต้ยยิง กูแม็กหมด
แตกหนึ่ง
สวย
สวยเต้ยหลังกูเออ
โอ้พี่เต้ยมาแล้วข้างหน้า
ก็มานี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวดูเต้ยก่อนนะว่ายิงแตกก็บอกมาเต้ยวัด เต้ยวัด
โอ้
<laughs> โอเคก็ฝากติดตามฝากกดไลค์นะครับว่าจะมีคลิปอะไรต่อไปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ
โห